มีการรายงานออกมาครับว่าณตอนนี้ทีมทนายความของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ดาวเตะเลือดเฟรนช์แมนของทางราชาชุดขาวเรอัลมาดริดยอดทีมจากศึกลาลีกาสเปน เจ้าตัวนั้นเรียกร้องให้ทางรัฐบาลฝรั่งเศส อายัดบัญชีของปารีสแซงต์แชร์กแมงในระหว่างการเรียกร้องหนี้สิน 55 ล้านยูโรนั่นเองแหละครับ พวกเรากำลังออกไปลุย นี่คือคำกล่าวของเดลฟีน แวร์เฮเดนทนายความของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ที่เขานั้นได้ออกมาระบุเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายนที่ผ่านมานี่เอง โดยที่ลีกฝรั่งเศสอย่าง LFP ครับ พวกเขาเคยสั่งให้ทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงจ่ายเงินที่ทางเอ็มบัปเป้ได้อ้างว่า พวกเขาได้ค้างชำระจำนวนดังกล่าวเมื่อปีก่อน แต่ทางด้านของสมาพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสหรือ FFF ได้ออกมาปฏิเสธคำขอ และอ้างว่ากระบวนการนี้กำลังอยู่ในชั้นศาล และนอกจากนี้ครับทนายของโทมัสเคทนายความอีกคนของเอ็มบัปเป้ได้ระบุเสริมว่า นอกจากนั้นยังมีการส่งคำร้องไปยังรัฐมนตรีกีฬาฝรั่งเศส และยูฟาให้พิจารณาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยทั้งนี้ครับเอ็มบัปเป้ได้อ้างว่าปารีสได้ค้างค่าเหนื่อยและโบนัสของเขาเป็นจำนวนเงินดังกล่าว แต่ยอดสโมสรยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศสนั้นอ้างว่า พวกเขาไม่ได้ค้างค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งนั้น อย่างไรก็ตามครับ หากมองย้อนกลับไปถึงข้อมูลและสถิติของเอ็มบัปเป้ตลอดในตอนที่ตัวเขาครับค้าแข้งอยู่กับเปแอสเชต้องบอกว่าเขาเริ่มจากการย้ายมาอยู่กับสโมสรตั้งแต่ฤดูกาล 2017 ถึง 2018 โดยสัญญายืมตัว และก็ต่อด้วยการย้ายมาร่วมทีมแบบถาวรในฤดูกาล 2018 ถึง 2024 หากนับสถิติทั้งในตอนยืมตัว และการเซ็นสัญญาแบบถาวร เขานั้นได้รับโอกาสลงสนามไปทั้งหมด 205 เกม และสามารถทำประตูได้มากถึง 175 ประตู อีกทั้งเจ้าตัวครับยังสามารถคว้า trophy ได้อย่างมากมายให้กับทางสโมสร ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศส 6 สมัย แชมป์เฟรนช์คัพ 4 สมัย แชมป์เฟรนช์ลีกคัพ 2 สมัย แล้วก็สุดท้ายครับก็คือแชมป์เฟรนช์ซูเปอร์คัพอีก 3 สมัยนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ